กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับช่องไม่มีสาระเช่นเคยนะวันนี้ก็อยู่กับ ID ของน้องซาฮิปฟีฟ่าครับนะครับวันนี้นะครับ189 ดาว วันนี้เราจะไปสู่ 200 ดาวกันเลยนะครับผมท่านผู้ชม มาดูกันนะครับว่าช่องไม่มีสาระจะทำได้หรือเปล่า 210 ดาวหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะไปดูคลิปเป็นไปเรื่อยๆนะครับผมท่านผู้ชม ถ้าคลิปยาวก็ 210 ดาวนั่นแหละ ชุดมีประมาณนี้เลยนะ 317 ชุดนะครับผม ID นี้ก็จ่ายนะครับผมตานั้นเลยสำหรับใครที่แต้ม 5,700 ขึ้นไปแล้วอ่ะสามารถที่จะทักเข้าไปในเพจได้นะครับเพื่อ ให้ผมมาดันฟรีได้นะสำหรับใครที่ยังไม่รู้แบบ FC มาดูใหม่อะไรอย่างเงี้ย ของประมาณนี้เลยนะครับผม ก็ 5,700 ดันฟรีนะ 5,700 ถึง 6,000 นะแต่ 44 อาจจะต้อง มันนี่เท่านั้นนะครับผมประมาณนั้นเลยมี M14 ลั่น2นะครับมีสกาลั่น2นะครับผมอุ้ยของแท้อันนี้ไม่เคยเห็นวะ มีฟาร์มาร์ทแล้วก็มี X8 ลั่น2 N94 ลั่น2นะครับ โอ้โหเฮียมันเวอร์เกิน UMP ลั่น2อะไร MP40 เฮ้ยคุณผู้ชมเห็นไหมเมื่อกี้ไหม UMP 0 MP40 เวล8แล้วก็มีเวล4โอ้ยลูกซองมีลั่น2แล้วก็มีโทก้อนลั่น1ผมบอกเลยว่าโกงมากเลยนะโทก้อนลั่น1เนี่ย ประมาณนี้เลยนะครับคุณผู้ชมของประมาณนี้เลยประมาณนี้ประมาณนี้ ของประมาณนี้ นี่เลยประมาณนี้ ในรูปภาพทำเพลงนะ แบบยังโชว์ฝีมือแล้ว ไปดูไฮไลท์กันเลยนะครับผม190 191 192เฮ้ยหัวแตก เฮ้ยมีตัวมาแดงแปดมาดิ ไอ้กระแสวายุลำสอง มาเลยครับไอ้ตัวหน้าสไลด์หน่อยไป เอาโอ้เข้าหัวแล้วไม่ตาย ไอ้หูยอัดหมดแม็กอะคุณผู้ชม มีตัวมา ลองหนึ่ง โอ้ยเพื่อนมันมาสอนว่ะสไลด์หน่อยไหม หัวแตกลงสอง มีตัววะ ไอ้ดิหัวแตกไปดิ ฮาน่า โอ้ยหัวหลุด เฮ้ยมีตัวนั่งขี้ไอ้นั่งขี้หัวหลุดไปดิ สวัสดีครับหัวแตกเอา โหตัวติดไอ้วอ เอา มาดิ อย่างงี้ดิ มีตัวหน้าสวัสดีครับ โอ้โหหัวแตก ร่วง เอ้ยกระสุนวงจ้า ร่วงไปดิ สวัสดีครับโอ้โหล็อก เฮ้ยแดงแป๊ดไปดิ ไอ้ท่านนะ โอ้โหหัวแตกโอ้ยแม่งล็อกเกินมีตัว มาดิหัวแตกไปดิ มีตัวแดงเฮ้ย สวัสดีครับ ไม่ดาว ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนเพื่อนรัก แตกสองแตกสอง แตกสามแตกสามว่าไงว่าไงเก็บสี่เก็บสี่ เอาพอ อ้าวเรื่อง มาดิ ล่วงหนึ่ง สวัสดีครับ ล่วงหนึ่งมาดิเอาอีกตัวนึงอะ มาดิ แดงแปด
Double kill. Double kill.
เฮ้ย ล่วงหัวแตก โอ้ยโอ้ยหัวโลดหัวโลด
Blood.
กระสุนวงจักรล่วงไปดิ191 192 190 191โอ้ย192 193 194 195 196 197 198 199เฮ้ยเฮ้ย200 200 201 202 203 204ย้ำนะครับผมได้เล่นทุกวันนะ ล่วงหนึ่ง ไปดิไอ้โอ้ยแดงแปด ไอ้หัวแตก มาดิแดงแดง แดงโอ้ยโอ้ย หัวหลุดดิหัวหลุดหัวหลุดมาดิ มาดิมาดิ หัวหลุดแตกหัวแตก มาดิ แตก อุ้ยผมก็แรงว่ะ มาดิหัวแตก มาดิแตกสอง
Double kill.
เอาเรื่อง เฮ้ยการเอากู ลองหนึ่ง ไอ้นั่นที่หัวแตก
Double kill.
ล่วง ไปตัว ล่วงดิหัวแตก ไอ้หัวหลุดหัวหลุด สไลด์หนอน แดงแปด หมด
Triple kill.
เอาเรื่อง มาดิ
First blood.
มาดิมาดิครับ ไอ้ซักแม็กไวกว่าพอดีซักไวมาดิมาดิล่วงล่วง
Double.
โอ้ยโอ้ยแม่งล่วง เอ้ยแตกหนึ่งแตกสอง โอ้ยโอ้ยเอาเรื่อง โอ้ยสไลด์หนอนนะล่วงไปดิ เฮ้ย ล่วงล่วงล่วง เอ้ยมาดิล่วง ปลาเลยนะ คาถาคาถาอะไรคาถาล่วง สวัสดีครับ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  เอ้ยล่วงหนึ่ง เอ้ยโอ้ยล่วงสองเอาเรื่อง แดงเอาเรื่อง มาดิมาดิโอ้ยแม่งเหลืองเต๋อจัดมาดิ มาดิมด
Triple kill.
มาดิแดง อุ้ยโดนแกนซากุระ โอ้ย ล่วงหัวแตก ภายนั่นอะ หมด
Double kill.
ไอ้ตัว มาดิล่วงหนึ่ง มาดิมาดิ ล่วงสอง
Blood.
ไอ้ล่วง มาดิครับ ล่วงล่วงล่วง หัวแตก อุ้ย ล่วงหนึ่งหัวแตก โอ้โห หัวไม่มาให้เลย โอ้โห หัวไม่มาให้เลย มาดิ มา ล่วงอีกหนึ่ง โอ้ โหไม่โดนหัวเลย โดนล่วงล่วง มาดิกระสุนวงจาก แดง แดงข่าวเรื่อง หัวแตกล่วงหนึ่งมาดิครับ หัวแตกล่วงสอง ฟันปักษา เอาเอ้หัวแตก มาดิมาดิโอ้ยโอ้ยนี่ไม่เห็นผมนะผู้ชมไม่เห็นผมอุ้ยคอสี่ปะเนี่ยแม่งยิงไม่เข้าเลย ล่วงหนึ่ง หัวแตกล่วงสองมาดิ ล่วง ล่วง เอ้ยไอ้หัดเหลืองเต๋อไป บอด มาดิหัวแตก หัวแตก หัวแตกโอ้ย ล่วง ล่วง มีตัววะ ล่วงหัวแตก หัวแตกแดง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  โอ้ยโอ้ยกระถาลมกระแสวายุสไลด์หนอน ล่วงหนึ่งเก็บสองไปเก็บสองไป ไม่ชุบครับ อ้าวโอ้ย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 ขอโทษโอ้โอ้โอ้ ล่วง สวัสดีครับ โอ้2-1ว่ะ2-1ถือว่าไม่ลุม2-1ถือว่าไม่ลุมยังไงยังไงโอ้ย มาดิมาดิ แดงอ้าวเรื่อง หัวแตกไหม
Oh.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มาดิฮ่าฮ่าฮ่า สวัสดีครับ โอ้ยหลังหลุดหัวแตกหัวแตก คาถา ล่วงไป มีว่าคาถาลงไป ล่วงไปดิ มีว่า มาดิ มาดิหัวแตก
Kill.
โอ้ย ล่วง ตามแม่งเลยยิงเพื่อนผม สวย สายหนอน แดงแตกเอาเรื่อง เฮ้ย มาดิหัวแตกไหม โอ้โหสวัสดีครับ สวัสดีครับไม่ดาว ล่วงโอ้โหอันนี้ก็ล่วงตกพื้น มาดิมาดิ มาดิหัวแตก102 103 200 206 207 208ไปหัวแตก หัวแตก มาดิมาดิ โอ้โหเหลืองเตอล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง ไอ้มันจะเล่น ไอ้ล่วงไปดิ ล่วงหนึ่ง ไอ้ ล่วงสองแดงแดง หัวแตก ไอ้นะล่วงกูก็ล่วง
First blood.
โอ้ยสวัสดีครับ มาดิเม็ดสี่แดงแปด แดงเฮ้ยแดงแปดไม่ดาวอะไรเนี่ย ลวงหนึ่ง
Blood.
เฮ้ยละ ลวงสอง หัวแตกเอาเรื่อง มาดิแดง แดงโอ้ย อัดไปหัวแตกไปดิ ตายหนึ่ง มาไปเฮ้ยแดงโอ้ยแดงแปด
Skill on cooldown.
นี่ยืนฟันยาแบบนี้ ล่วงล่วง หัวแตกแดงแดง ก็เป็นอย่างไรกัน
Believe Shiro.
บ้าง ครับ กับ ID เนี่ย
When it comes to the Garcias,
ก็ขึ้น 210 ดาวเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับช่องไม่มีสาระที่ดันมาวันนี้นะครับผมก็ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันนะเจ้าของ ID อย่าลืมเข้ามาดูกันด้วยนะครับผมอาจจะมีเล่นแบบเล่นไก่บ้างเล่นดีบ้างก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยมือถือไม่ได้แรงนะครับผมท่านผู้ชมขออภัยมานะจริงๆมือถือถ้าเล่นนานๆมันจะกระตุกแล้วก็เล่นไปสัก 7-8 ตามมันจะเด้งเลยอ่ะนั่นแหละตอนนี้ก็รอสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีอยู่นะครับผมบ๊ายบายไปเจอกันใหม่นะครับผม